เขาไม่รักผมแล้วเขาอ้วนครับเขาอ้วนคนนึงไม่มาเขาบอกว่าจะมาพี่เองครับวันนี้มาร่วมงานเป็นพันดีเลยครับเวิญเลยครับก็มาร่วมงานก็ดีใจมากที่แบบว่าอ๋อต้องมองกรุ๊กอ๋อโอเคก็จริงๆผมว่ามันดีมากๆนะที่แบบมีอะนวัตกรรมแบบเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยาะว่าแบบด้วยความที่เราก็โอเคผมเป็นสัตวแพทย์เนาะแล้วก็ดูแลน้องๆสัตว์มาแบบน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยแล้วแบบมันก็จะมีพวก จริงๆเรื่องความปลอดภัยมันเป็นเรื่องหลักน่เพราะว่ามันทําให้หมอได้ทำงานน้อยลงเพราะว่าพอน้องเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆแบบหรือว่าอุบัติเหตุแล้วแบบมันไม่ได้มีความเจ็บปวดเยอะมากอะไรเงี้ยหมอก็จะทำงานง่ายขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องดีๆที่แบบว่าเออมีรถเข็นที่แบบมีไอโซพิกด้วยแล้วเข้ามาแบบเหมือนเป็นคาสีดะแล้วก็ อินเฟนดให้คนเริ่มใช้คาซีทกับน้องหมาน้องแมวด้วยจริงๆ้เก็บมันจะเป็น่างน้องหมาได้แต่ในสถานการของเขาจริงๆเพราะว่าจริงๆอถ้าเราอยู่บ้านมันอาจจะไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องมีโซมันต้องมีโซเชียลนิดนึงก็คือน้องหมาน้องแมวอาจจะต้องไปเจอเพื่อนๆหรือไปแก๊งเพื่อนๆเขาที่แบบว่าไปแบบสังคมเราก็มีสังคมเหมือนกันอะไรเงี้ยน้องหมาก็เป็นสังคมเราก็ถ้าออกไปเจอเพื่อนแล้วแบบมันต้องมีการเดินทางระหว่างทางะไรอะไรเงี้ยมันก็สําคัญมันมันมันเริ่มสําคัญขึ้นมาเพราะว่าโซเชียลนั่น หมือนต้องเดินทางต้องไปนู่นไปนี่หรือว่าเดินทางไปโรงพยาบาลไปรักษาไปอะไร่งเงี้ยก็พอมีพวกคาซีทพวกอะไรเงี้ยมันก็จะทําให้ปลอดภัยขึ้นแล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้เลยในฐานะหมอถ้าเราจะเลือกให้คนที่เขาเลือกองคกรมก็ต้องมีเรื่องอะไรบางคนถ้าราคาแพงไปมันจะ้ม่าเลือกจริงจริงผมก็รู้สึกว่าเอออย่างแรกเลยวิธีการเลือก ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามนะหรือแบบไม่ใช่รถเข็นก็ตามหรือว่าแบบอะไรก็ตามเลือกจากความปลอดภัยก่อนก็คือจริงๆเราควรจะทีชน้องๆแบบน้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งก็คือเรียกเรียกว่าแบบเหมือนกันเลยเพราะว่าน้องๆอะ่ะก็คือไม่ได้สามารถดูแลตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็พูดไม่ได้บอกไม่ได้ว่าเขาอยากได้อะไรตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือให้ทีชเหมือนเด็กแบบ Baby. เบบีียราะฉะนั้นแบบเด็กเบบี้มี มีอะไรเราเลือกจากอะไรเราเลือกจากอย่างแรกเลยก็คือความปลอดภัยต้องมาก่อนอย่างความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกของเจ้าของอ,อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบผมว่าสองอันนี้ถ้ามันมีอยู่ในสินค้าหรือว่าขเขาเรียกอะไรอ่เอุปกรณ์ชิ้นไหนอะไรเงี้ยก็คุณจะเลือกสองอันนี้เป็นอันบแรกเลือกจากความชอบของคนเลือกความชอบของแม่เลือกความชอบของลูกเป็นหลักีจริงถ้าถามผมผมจะเลือกให้เลือกความชอบของลูกเออเออเพราะว่าเพราะว่า มันมันคือสิ่งที่แบบดีที่สุดต่อตัวเขาอ่ะไม่ได้ดีที่สุดต่อตัวเราเพราะว่าสิ่งนี้เขาเป็นคนใช้นี่แต่ละครเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ผมคุยคุยทำไมคุยตรงนี้อะ่ะอันนี้อันนี้คือนนพ,พองานเสร็จแล้วก็คือเขา้ขอ<ม>าอธรรมดาเลยเป็นดารามากีป่ปีมาแต่กินใจแต่กินอะไรไงบ้างละครก็อันนั้นมนนนันไม่ใช่ผมนะ คือคือมันเป็นแค่คนหน้าเหมือนเฉยๆที่ไปเล่นเขาเขาแค่หน้าคล้ายๆผมไปเฉยแสดงว่าคนดูดูแล้วเขาคิดว่าเป็นเน็กใช่ไหมแต่ว่ามันทําถูกใลมันคนดูเขาบอกว่าคาแรคเตอร์ต่างจากตัวจริงผมมากถูกไหมแบบพี่แหมมันเป็นยังไงบ้างแบบมันดูแบบว่าก็ดีคนคนเขาก็เห็นแบบเออไม่เคยเห็นเรามุมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบไม่เคยเห็นคาแรคเตอร์ที่ได้รับแบบนี้เพราะว่าเราก็เล่นคอมเมดี้เรื่องแรกแบบเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาก็จะเป็นดราม่า้งส่วนใหญ่ดีแบบ รูนนี้แบบแบบน,น้ำตาหลน้ำตาไหลหลากเนาะแต่ก่อนอ<ล>ะไร<อ>ีก็มีแบบมีเศร้าๆด้วยแล้วก็แบบไม่เคยเห็นคอมเมดี้แบบที่เป็นตลกพวกบ้าอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ทุกคนก็บอกว่าเออก็คุ้มแล้วที่มาดูพี่เล่นอะไรเงี้ยอาร,อรอม์เราเน่นเหรอไม่พี่เด็กไงอ่าคนนั้นคนนั้นตกใจหมดเลยแสดงกดดันไหมครับแสดงเหรอก็จริงๆไม่ได้กดดันครับเพราะว่า เอ่อด้วยความที่แบบเราเล่นกับเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสนิทอยู่แล้วก็คือแบบมีตีมีีพอย์มีแจมอะไรเงี้ยที่แบบสนิทกันในช่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าพอมันไปอยู่เป็นแก๊งเพื่อนเราอแล้วแบบฟีลลมันคือเหมือนในเรื่องอ่ะก็จะเป็นแบบแก๊งเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่มัธยมอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเหล่าคนบุคคลพวกนี้ครับก็สนิทกันมาแบบเจ็ดแปดปีแล้วแล้วก็แบบว่าก็รู้รู้มืออยู่แล้วว่าแบบว่าแต่ละคนแบบ เป็นยังไงอะไรเงี้ยหายใจค่อนข้างที่จะเป็นจังหวะเดียวกันก็เล่นซิียงกันได้ไม่ยากเราคิดว่าคนพวกนี้ล่นเป็นคนเล่นเป็นตัวเองไหมคนคนพวกเนี้ยคนพวกนี้เหรอครับคนพวกคนพวกนี้ไม่นะครับทุกคนทำกันบ้างกันหนักมากครับไม่มีใครเป็นตัวเองเลยอ๋อมันหนักตรงไหนใจเครียดก็ช่วยกันได้ใช่ใช่ใช่ก็อาจจะเป็นรางวัลนักแสดงกลุ่มเอาได้ะไรกลุ่มเออใช่เอากัุรึเหรอเออใช่เราได้รับเป็นกลุ่มเป็นทีมใช่เราได้รับเป็นทีมก็คือเราเราเรามาสี่คน แล้วมาสามคนสี่คนอย่างเงี้ยเนี่ยผมพี่พอยตีอไทยสี่คนเนี่ยผมรับผมจะเข้าชิงรางวัลปุ๊บเขาต้องเขาต้องตั้งหนึ่งครับคิดไว้สามคนใช้ได้เป็นตัวเองที่สุดพอยอย่างเงี้ยเพูดได้เหรอพี่ว่าพูดได้พอพอยยุได้เป็นตัวเองเหมือนกันใช่ไหมขอไม่ตอบแล้วกันเออแต่ก็ตามนั้นแหละเออ่วลาเป็นแบบไหนควจะถามไปว่าตกรงที่พี่พอย ไม่ค่อยถามนะผมก็คนเลอะคนลืมเรื่องฆาตกรไปอ่ะคนจะถามเรื่องผมมากกว่าพี่ดูเป็นตัวเองเนาะอะไรเงี้ยเขาจะแกล้งสรุปเหน่งได้เป็นเหน่งไม่ใช่แต่ว่าเขาจะแซวไงเพราะว่าเขาจะแซวเขาจะแซวมันถึงว่าคนจะมาแซวคนจะไม่ค่อยถามผมหรอกว่าใครฆ่าแต่คนจะแซวเรื่องแบบระหว่างทางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ยเรื่องใครฆ่าจะเป็นเรื่องรองแต่ว่าเรื่องระหว่างทางแบบพวกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ย เออมันมีมีอยู่เยอะตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันแล้วก็เป็นดิจิตอลฟูดพิ้นอย่างหนึ่งที่ผมก็คิดว่าออนแล้วก็ไม่ต้องออนออนไลน์ได้ไหม <c oughs> ก็คือออนแล้วไม่ผ่านจบไปเลยทุกคนภาพจำมาภาพจำมาในฐานะเป็นนักแสดงที่ได้รางวัลปีนี้สอรางวัลสารางวัลแล้วก็จริงจริงเขาจริงจริงคนดูก็พอพอ,พอจริงจพอได้รางวัลมาก่อนอย่างเงี้ย ผมว่าสำหรับผมก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเขาก็จะได้คิดว่าเราอ่ะเล่นแบบเป็นตอดไงแบบว่าไกลตัวอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้อะไรเยอะอะไรเงี้ย่จี้จังเลยทำไมอ่ะไอ้เรื่องหนึ่งอันนี้จี้แล้วคอนเสิร์ตเพื่อนที่เพิ่งผ่านไปทำไมอ่ะก็อยากรู้โมเมนต์ตรงสแกนนั่งตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างตอนที่อิงพูดความในใจก็ ก็รู้สึกว่าดีใจดีใจกับดีใจที่แบบว่าเพื่อนยังเลื่อกเราอะไรเงี้ยนะอะไรเงี้ยปิดคนละเรื่องปะเจ้าเรื่องไหนเจ้าเรื่องไหนพูดมาตรงๆเลยเอาเรื่องแฟนเขาเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นแฟนกันอ่ะในในในที่ดูโซเชียลพี่เลื่อนเห็นว่าแฟนจริงพี่เลื่อนมาเขาไม่ได้พูดนะพี่พูดพี่เลื่อนโซเชียลบอกคือพี่คิดว่าเขาเป็นแฟนกันเขาขอบคุณแล้วแจ้งผมบอกถามมึงบ้าง เออเด็กเองเด็กเอมันด็งมันด่าไม่ใช่ไม่เพราะว่าเพราะว่ามันมีภาพเวลาไปกินข้าวด้วยกันก็จะมีพี่เขาอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็จริงจริงจริงก็ดีใจกับเพื่อนนะที่แบบว่าเออแบบเหมือนได้แบบเหมือนเขาก็เหมือนมันเป็นความแบบยังไงดีอ่ะก็คือหลายๆคนก็คือคือแฟนศัพท์เองก็เป็นผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยเออแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าเขาเองก็ทั้งสองคนก็แบบเป็นเป็นที่ที่น่ารักของของ,ของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือเขาก็สนิทก,กันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ก,ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับเขาที่แบบได้เปิดใจได้แบบได้ได้เห็น,นแฟนของญิงแล้วกันเป็นแบบเซฟโซนของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนแบบทุกคนดูแฟนคลับทุกคนดูแฮปปี้กับเขามากเลยก็ดีดีใจแทนขเขาเลยมันก็คือจะเตมชีวิตของเขาใช่ผมว่าทุกคนผมว่าเดี๋ยวนี้มันเดี๋ยวนี้มัน แบบทุกคนแบบทุกคนมีวิจารณญาณมากพอที่จะรู้ว่าแบบอันไหนคือศีสนันรมอันไหนคืองานอันไหน,น,น,นคือชีวิตอะไรเงี้ยครับแต่ในคลิปด,เออดเูเพื่อนเพื่อนยู่ฮอปกันหมดเลยเพื่อนเพื่อนยู่แบบเราทุ่เต็แบบคือคือเอาเอาจริงนะผมไม่เคยเข้าใจสาววายมากขนาดนี้มาก่อนเลย <c oughs> ทำไมมันเป็นยงไงผมในตอนที่พูดเสร็จแลว้วก็มันแทนมาผมบอกเฮ้ยวฮ้ทำไมเราแบบเรารู้สึกแบบเรารู้สึก ไม่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้จินขนาดนั้นแต่มันแบบเป็นความดีใจความปิติของเราที่แบบเห็นเขาได้แบบเอออาจจะเขาอาจจะไม่เคยพูดออกสื่ออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแบบได้พูดถึงกันจริงๆต่อหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคลินิกจัดฟันใกล้ฉันนะไรเงี้ยเราตั้งใจกับเขาตั้งพูดแต่ทำไมเราีแอคกันแดงกันมากเลยในรอบแรกเาแต่ไปคนไม่ไม่มันก็เป็นแบบเหมือนอะยังไงอะคือพิงค์ไม่เคยพูดด้วยแหละแล้วแบบ อย่างประโยคแบบเนี้ยกับพวกเรามันก็ไม่เคยพูดแล้วเป็นตัวเนฮาใช่ไหมคือก็คือใช่ใช่ก็คือแบบไม่ไม่ได้เคยพูดซึ้งอ,อะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยเ,นะเราก็เลยแบบเฟย,ย์เราอาจจะเฟย์จะรีแอคเป็นพิเศษเป็นแรงเป็นพิเศษก่อนหน้นานี้ผมขอความร่วมมือในการรูปยังไงไม่ให้จับได้ว่าคนนี้เป็นแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยขอความร่วมมือยังไงอ่ะก็ไม่ขอความร่วมมือก็ไม่ไมขอความร่วมมือก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับนนขอความร่วมมือยังไงนะครับแต่ว่าก็ก็แบบว่าจริงๆก็จริงๆผมกับอ่ะผมกับพี่เขาว่าเป็น แต่กับเป็นเป็นตอนเป็นดาเมเออร์ก็เป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละอันแล้วก็สนิทกันอยู่แล้วเป็นกลาสตารอนใช่หนึ่งก็เป็นกลาสุารอนเหมือนกันก็เป็นกูลาเป็นแก๊งกูลาสตารคอนอยู่แล้วนี่แหละอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างที่แบบแบบเราเราก็รู้สึกว่าเออบางคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาอาจจะแบบมีเขาเรียกอะไรรับคือคือเราอ่ะโดนแรงกระแทกมาอยู่แล้วแบบคนไประโยน์ขวงการบันเทิงแต่เราก็รู้สึกว่าเออแบบพอเราก็ไม่ได้อยากให้เขามาแบบ ต้องรับแรงกระแทกบางอย่างที่แบบมันจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ซึ่งผมว่าคือจุดจุด,จดเวลาเนี้ยมันก็เป็นเวลาที่แบบค่อนข้างเหมาะสมคือมันมันมันก็ก็ค่อนข้างมันจะถามว่าเหมาะสมไหมก็ผมอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าก็ดีกว่าสี่ห้าปีที่แล้วแล้วกันโอเคเออแล้วเราก็เลยถูกถึก,กว่าใช่มันรูสึกที่ถูงเวลามากกว่าแล้วก็แบบเหมือนแต่ก่อนอะเราก็จะไปกลัวว่าแบบนี่แล้วถ้า มีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรับไหวไหมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นคนคนที่อยู่นอกวงการก็จะเราก็จะไม่อยากให้เขาแบบมาโดนอะไรแบบนี้ใช่ใช่พอระวังให้ใช่ใช่ใช่ครับแต่เราก็รู้สึกว่าอยากรักษาความรู้สึกกับเพื่อนๆมากกว่าแต่ว่าหลังจากที่เขาเปิดมาไปได้คุยกับแฟนสาวบ้างกีเพื่อไปแล้วอะปลกย่างไงบ้างมีเพื่อนแปลยังไงบ้างเหรอก็ที่ผมยังไม่ได้ตามขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ เออเขาก็บอกว่ก็รอรับแรงกระแทกแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้นอกจากพวกเราโอเคแล้วที่ไม่ต้องมานั่งแบบว่ากังวลแทนคนที่ก็ดีสิก็ตุ่ยไม่ต้องมานั่งตอบแล้วว่าจะดุจริงใช่ไหมใช่ไหมกับเฟยเพราะว่าหลายคนรู้ว่าเออจิ้งกับอิ่งใจยังใหญ่่งอพี่ดูเอ็มบียังอ่ะใช่ไงเฟยมันไม่เคยทำอะไรขนาดนั้นมันจะบอกว่าพี่ดูเอ็มบีแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างอันนี้ผมถามอ่ะขอบใจสัมภาษณ์ขอบจริงปะขอบจริงเออถ้าเฟยไม่พูดแต่ขอบ เ,เราพอไม่เลาเป็นเพื่อนเราดูเอ็มวีเราอินไหมล่ะเขาเหมือนเป็นคู่รักข okay. พี่พี่เคยดูผมรีแอคเอ็มวีเขาไหมล่ะ,ะสะักคราผมเป็นแบบนั้นนะเป็นแบบนั้นแหละจะอไรบู๊นาเป็นบนู๊นนะอไรอไ <c oughs> คือมันมันไม่ได้จริงอะ่ะ <c oughs> <c oughs> มันบอกว่าคือมันไม่ได้จริงอะ่ะมันแบบพอดูแล้วแบบเออไม่ต้องคบกันอดีละ ใช่เป็นได้แค่เพื่อนจริงเป็นได้แค่เพื่อนจริงแต่ว่าแบบมันก็จะมีความแต่ว่าแต่ว่าสองคนนี้มันสนิทกันมาก้ลยแหละแล้วก็ดูดูทรงของสองคนอะคือชีวิตนี้น่าจะเป็นเป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรเงี้ยน่าจะไม่น่าเป็นเพื่อนกันได้แต่ไม่สนิทกันมากนใจเจนึกออกไหมอ่ใช่ก็เลยแบบมันก็คนคนดูก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันฉีกดีมันฉีกดีอ่าก็เลยรุนไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ก็ไม่ต้องรุนแล้วแต่ก็ยังเล่นกหน้าแบบ พูดน we ี่ผมก็ตอบตอบตไปแล้วได้มากเดียวระวังมากเลยตอบไปแล้วจ้าโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ